วันนี้จะมาชวนคุยคดีอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในเมืองไทยเนาะเป็นคดีดังเคยทำเป็นภาพยนตร์
ครับ อืม
ทำเป็นละคร หลายต่อหลายครั้ง ตี๋ใหญ่
ครับ
ทำไมอาชญากรที่ก่อเหตุอาชญากรรมกลายเป็นคนดัง
อืม
คือตี๋ใหญ่ไม่ใช่ชื่อจริงของเขานะคะ ชื่อจริงของเขาก็คือนายกรประเสริฐช่างเขียน เกิดที่ราชบุรีเป็นชาวดำเนินสะดวก ทีนี้เรามาดูวัยเด็กของเขาดีไหม วัยเด็กของตี๋ใหญ่นะคะ เป็นคนเรียบร้อย ไม่ได้มีวี่แววว่าจะกลายเป็นจอมโจรอะไรเลย
อืม
จนเรียนป สี่ เขาก็เริ่มละ
ครับ
เพราะว่าแม่ของเขาเนี่ยค่ะ ส่งเขามาทำงานเป็นกรรมกรในกรุงเทพที่ตลาดมหานาค เขาเริ่มเข้าบ่อนการพนัน ถูกนักเลงเจ้าถิ่นรังแก ตอนนั้นเขาสู้คน พลั้งมือ แทงคนตาย นี่คือจุดเปลี่ยนเลยนะ ทำให้เขาต้องหนี
อืม
แล้วก็กลายเป็นเดินเส้นทางสายโจร
ครับ
น้องแฮมมองจุดเริ่มต้นของเขาตรงนี้ยังไงบ้าง
ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ผมส่วนตัวนะพี่มิวแฮมมองว่ามันเป็นสิ่งที่ตี๋ใหญ่เองเขาก็ไม่ได้คาดคิดอ่ะเขาไม่ได้วางแผนจะเป็นโจรตั้งแต่แรกเนาะแต่ว่าต้องบอกว่าด้วยปัจจัยหลายอย่างแล้วกันพี่มิว
อืม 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 อืม
คือเรียนได้ถึงแค่ชั้นป สี่ แล้วถูกส่งไปเป็นกรรมกรที่กรุงเทพมันบ่งบอกถึงสภาวะทางเศรษฐกิจในครอบครัวของเขาเนาะว่าเอออย่างน้อยๆอะคงไม่ได้แบบอยู่ดีมีสุขหรอกถ้าอยู่ดีมีสุขครอบครัวมีอันจะกินคงไม่ถูกส่งไปเป็นกรรมกรอันนี้พอยแรก
อืมใช่ๆ อืม อืมใช่
จุดหักเหอย่างที่พี่มิวบอกไปเนาะเขาไปเข้าบ่อนการพนันเนี่ยเขาเริ่มเข้าสู่เขาเรียกว่าอะไร
อืม พื้นที่อโคจรอืม
อโคจรเออพื้นที่อโคจรเขาก็เริ่มแอบสอบเริ่มซึมซับกับสิ่งที่มันไม่ดีเข้ามา
อืม
และแฮมเชื่อว่าจุดเปลี่ยนสำคัญคือการที่เขาพลั้งมือฆ่าคนอ่ะพี่มิวการที่มนุษย์สักคนหนึ่งไปปลิดชีวิตคนอีกคนหนึ่งมันคือเรื่องใหญ่มากเลยเนาะสำหรับมนุษย์
อืม จริง ความรู้สึกในใจไม่รู้มันมีอะไรแบบผสมผสานอารมณ์หลากหลายมากเนอะ การที่แบบโอ้โห พลั้งมือไม่ได้ตั้งใจ
อืม
แล้วฆ่าคนตาย แล้วตัวเองก็ต้องหนี
ครับ
แล้วก็มันมีทฤษฎีเชิงอาชญาวิทยาทฤษฎีหนึ่ง เอ่อ differential association theory ก็คือทฤษฎีการคบหาสมาคมที่แตกต่างกัน
อืม
มันจะมีคำไทยที่สามารถเปรียบได้กับทฤษฎีนี้ก็คือคบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล
อืม
คือ
ครับ
พอเวลาเราไปอยู่ในสังคมแบบไหนอะ
อืม
เราก็จะมีพฤติกรรมเหมือนกับคนในสังคมนั้นๆ โดยไม่ได้ตั้งใจนะ
อืมอืมอืม
มันซึมซับซึมซาบไปเอง ตีใหญ่อาจจะไปอยู่ใน
ครับ
เอ่อ บ่อนการพนัน ไปอยู่ในสังคมที่มีนักเลง มีอะไรเยอะๆ
อืม
เขาก็เลยรู้สึกว่ามันซึมซับอะ ซึมซับพฤติกรรมเหล่านั้น
ครับ
ด้วยความที่ยังไม่ได้มีการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอ ไม่ได้มีสื่อโซเชียลมีเดียเนอะในยุคนั้นน่ะ
อืม
คนก็เลยเล่ากันปากต่อปากเกี่ยวกับลักษณะท่าทางของตี๋ใหญ่ บางคนได้ยินแต่ชื่อ
อา ครับ
อ่า จอมโจรตี๋ใหญ่ แต่ไม่เคยเห็นหน้าใช่ไหม
อืม อา
คนก็จะบอกว่า โอ๊ย เป็นคนผู้ชายผมยาว สะอาดสะอ้าน แต่เขาจะแต่งตัวแบบมี character มาก ใส่เสื้อเชิ้ตลายสก๊อต
อืม
กางเกงยีนลีวาย แว่นตาดำเรแบน รองเท้าผ้าใบ คอนเวิร์ส ทีเนี้ยความที่บุคลิก หน้าตาดี
อืม
แต่งตัวดี แต่กลายเป็นจอมโจรอย่างเงี้ย
บุคลิกของตี๋ใหญ่เนี่ยมันอาจจะเป็นอุปนิสัยส่วนตัวของเขาแต่ว่าต้องบอกว่าสิ่งที่มันสะท้อนออกมาภายนอกอะพี่มิวบางทีมันคอนฟ
อืม
lict กับสิ่งที่เป็นอยู่ในจิตใจ
อื ม
มากๆเลยเนาะซึ่งเคสตี๋ใหญ่เนี่ยไม่ใช่เคสแรกแล้วก็ในคดีต่างประเทศที่เป็นคดีดังๆอ่ะพี่มิวก็ก็มีคนที่มีลักษณะคอนฟ
อืม
lict กันระหว่างภายนอกกับภายใน
อา
คนแรกเลย ถ้านึกถึงตี๋ใหญ่เนี่ยคนหนึ่งที่ทำนึกถึงไม่รู้คนอื่นนึกถึงเปล่าคือเท็ดบันดี้
อา
อ่าพี่มิวต้องเคยได้ยินอยู่แล้วเนาะ
เคยได้ยินแน่นอน
เท็ดบันดี้เป็นผู้ชายที่ perfect ในในโปรไฟล์ของเขาหมายความว่าหนึ่งอ่ะรูปร่างหน้าตาดี
อืม ใช่
การศึกษาดีเขาจบจิตวิทยาจากมหาวิทยาลัยชื่อดังนะพี่หมิวแล้วก็
อืม
เขาไปลงเรียนกฎหมายด้วยแต่ว่าไม่ได้มีหลักฐานว่าเขารับปริญญาอะไรแต่ว่าเอาเป็นว่ามีองค์ความรู้ด้านกฎหมายมีรู้หลักจิตวิทยาเรียนจนจบ
อา
ด้วยความที่หน้าตาดีของเขาเนี่ยเขาก็แต่งตัวดี
อืม
วิธีการพูดของเขาก็ดีนั่นทำให้เขาง่ายมากในการที่จะหลอกล่อเหยื่อที่เป็นผู้หญิงเพราะว่าอ่ะหล่อละ
อืม
การงานดีบุคลิกดีพูดจาก็ดีมีหลักจิตวิทยาในการโน้มน้าวทำให้สุดท้ายเนี่ยสิ่งที่เป็นเอ่อ เขาเรียกว่าสิ่งที่เราเห็นภายนอกของเท็ดบันดี้มันกลับกลายเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่เขาใช้ในการหลอกล่อเหยื่อมาสังหารซึ่งมีผู้หญิงที่ถูกนำมาสังหารโดยการฆ่ารัดคอแล้วก็ล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยเยอะมากๆ
อืม อืม แล้วเขาจะเลือกเหยื่อที่มีคาแรกเตอร์คล้าย ๆ กันด้วยไหม?
ใช่ครับก็เป็นผู้หญิงเป็นวัยรุ่นผู้หญิงหน้าตาดีอ่าที่ก็เป็นเหยื่อที่เหมาะสมกับตัวเท็ดบันดี้เลยแต่เอาจริงๆแล้วมันต้องไปถึงเขาเรียกว่าฐานะทางสังคมเหมือนกันพี่หมิว
อืม ๆ อืม อืม
จะมีเคสของคุณหมอคนหนึ่งชื่อฮาโรชิปแมน
อืม
คนนี้เป็นคุณหมอเราเข้าใจมาตลอดว่าหมอมีหน้าที่ในการช่วยเหลือชีวิตคนใช่ไหมครับแต่ว่าคุณหมอชิปแมนคนนี้เขาใช้วิชาชีพของตัวเองในการ
ใช่
สังหารเหยื่อมากกว่า
อืม
ต้องบอกว่าบุคลิกของชิปแมนเนี่ยให้เรานึกถึงอาจารย์หมอที่ดูเย่อหยิ่งดูมีองค์เดินไปไหนดูมีองค์ความรู้ตลอดเวลาไปไหนใครก็เกรงใจแต่ใครจะไปรู้ว่าเขาเนี่ยมีด้านมืดในจิตใจที่แบบสังหารเหยื่อไปมากกว่าสองร้อยคน
อืม อื
พี่หมิวเยอะมากๆสองร้อยคนโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นคนแก่ที่ถูกฉีดสารไดอะมอร์ฟีนเข้าไปในปริมาณที่มากเกินไปแล้วก็ด้วยความเป็นหมออ่ะคนจะไม่ค่อยสงสัยเขาใช่ไห่มเขาก็เลือกเก็บเหยื่อไปเรื่อยๆซึ่งสองร้อยกว่าคนเนี่ยเฉพาะที่ยืนยันได้พี่หมิวที่ยืนยันไม่ได้อีกเท่าไหร่อืม
อ ๆ ๆ อืม ใช อืม อืม
แรงจูงใจของชิปแมนเนี่ยฆ่าเพื่อความสนุก
แค่นั้นเลย
ยิ่งแค่นั้นเลยยิ่งมันยิ่งคอนฟ
เออ
lict หรือว่ายิ่งขัดแย้งกับบุคลิกภายนอกที่เราเห็น
อืม
มันก็ยิ่งไปย้ำเตือนกับเคสของตี๋ใหญ่แหละพี่พี่หมิวว่าการที่เขาหน้าตาดีใส่เลแบนใส่เสื้อลายสก๊อตเป็นคนดีผู้สุภาพอ่ะมันไม่ได้เป็นตัวที่บ่งบอกได้เลยว่าจิตใจของเขาเป็นอย่างไร
อืม อืม เขาเคยบอกว่าตี๋ใหญ่ปล้นคนรวยมาให้คนจน เคยได้ยินใช่ไหม?
อืมอืม เคยได้ยินครับ
อืม ไอ้มุมตรงเนี้ยมันยิ่งทำให้คนที่ได้ยินชื่อเสียง โอ้โฮ จอมโจรตี๋ใหญ่กลายเป็นชอบ
เชิดชู
กลายเป็นชื่นชม
อืม ครับ
อืม
เอาจริงๆแล้วตี๋ใหญ่เนี่ยเคยหอบเงินหอบทองไปให้กับญาติ
อืม
บอกว่าเนี่ยเหมือนเหมือนเอาเงินมาให้ซึ่ง ต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยญาติตี๋ใหญ่เขาไม่รับ
อืม
เพราะว่า จะว่าไปแล้วเนี่ยญาติของตี๋ใหญ่เนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่ได้รับผลกระทบจากวีรกรรมของเขา คุณพ่อก็ถูกตั้งคำถามเลี้ยงลูกยังไงเป็นโจร
อืม
คุณแม่เขาเสียใจอยู่แล้วเนาะที่แบบ
อืม ๆ อืม
เขาไม่ได้คาดคิดว่าการส่งลูกไปอยู่กรุงเทพจะทำให้ลูกกลายเป็นโจร
อืม
ดังนั้น การที่สังคมมามองว่าเอ้ยตี๋ใหญ่ก็ปล้นคนรวยมาให้คนจนหรือเปล่า ต้องบอกว่า กลุ่มคนจนที่ว่านั้นน่ะแม้แต่ญาติก็ยังไม่รับเลย
อื
เนาะซึ่งมันก็มีข้อมูลบอกว่าไอ้ตี๋ใหญ่ก็ถึงกับร้องไห้เหมือนกันเนาะกับอีกหนึ่งจุดหนึ่งอ่ะพี่หมิวการ
ม
ที่บอกว่าปล้นคนรวยมา
ช่วยคนจน
ช่วยคนจนมันก็ดูเหมือนเป็นสิ่งที่พยายามเรียกร้องความชอบธรรมให้กับผู้กระทำความผิดเองหรือเปล่าเนาะเราต้องมองว่าไปปล้นร้านทองถามว่าร้านทองเขาไปทำอะไรผิดใช่นั่นก็คือการประกอบอาชีพของเขาเนาะหรือว่าการไปปล้นที่ต่างๆที่เป็นคนรวยอะครับคนรวยเหล่านั้นเขาก็อาจจะเกิดจากการประกอบอาชีพสุจริตเหนื่อยมาก่อนสร้างตัวเองมาก่อนคำถามคือเขาผิดเหรอที่เขามีเงินเยอะเราต้องถูกปล้นไปให้กับคนที่ยากจนกว่าซึ่งมันเป็นการแก้ปัญหาที่
อืม อา เขาทำผิดอะไรเออ อืม อืม
เป็นแค่การเรียกร้องความชอบธรรมในมุมมองนะครับอืมมันมีทฤษฎีรองรับไหม
อื มอืม มันเหมือนจะมีในลักษณะที่ว่า เช่น righteous anger ความโกรธที่ชอบธรรม อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีทฤษฎีแนวคิดที่ว่า ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความเกลียด หรืออารมณ์อะไรต่าง ๆ เนี่ย คนก็จะพยายามหาความชอบธรรมให้กับตัวเองว่า ฉันมีเหตุผลที่จะโกรธ มีเหตุผลที่จะเกลียด มีเหตุผลที่จะก่อเหตุ ลักษณะประมาณแบบนี้ ก็ ก็เชื่อว่าตี๋ใหญ่ก็น่าจะพยายามสร้างความชอบธรรมให้ตัวเอง
อืม
ว่าที่ก่อเหตุไป เพื่อช่วยคนจนนะ อยากจะเอาเงินมาช่วยสังคมนะหรือมันก็สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาเศรษฐกิจในยุคนั้น
อืม อืม
ๆ ด้วยหรือเปล่า